สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะจ๊ะแอดได้วิดีโอตัวหนึ่งมาซึ่งมีความยาวแค่ 2-4 วินาทีเท่านั้นแต่แอดจะทำการ slow เท่าที่จะ slow ได้แล้วนะเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆได้ดูกันในคลิปนี้แล้วแอดเนี่ยนั่งดูอยู่ประมาณเกือบๆครึ่งชั่วโมงนี้ไม่ได้ขี้โมนะแล้วก็พยายามแบบใช้ความสาดส่องใช้ความสารแนของตัวเองอันนี้แอดขอโดนด่าคนเดียวว่าเป็นคนสารแนมากแบบว่าเอ๊ะน้องลิซ่าไปกับใครนะอะไรอย่างงี้เหมือนมีการแบบยืนใส่ชุดชิลๆอยู่กลางห้างแล้วก็มี moment กำลังเดินไปเดินมาอยู่มุมเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในห้างของเกาหลีนั่นแหละซึ่งพอแอดลองวนไปวนมาอยู่หลายๆครั้งเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดีๆไหมตอนแรกๆแอดจะสังเกตน้องผู้หญิงก่อนว่าเอ๊ะ มันคุ้นๆเห็นครั้งแรกมันนึกถึงต้าเหนิงเลยอะแล้วมันเป็นไปได้สูงมากๆพอแอดไปดู IG ล่าสุดของต้าเหนิงอะเขาเอา active เมื่อประมาณ2วันที่แล้วใช่ไหมซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ active อีกเลยแล้วก็เขาก็มีการใส่ต่างหูลักษณะอะไรประมาณนี้ทำทรงผมอะไรแนวๆนี้ด้วยแล้วอีกอย่างก็มีประวัติอยู่ว่าต้าเหนิงเนี่ยพยายามมาเจอน้องลิซ่าอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็น Crazy Horse ก็เจอกันแล้วนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วต้าเหนิงเขาอาจไปเที่ยวลอนดอนในประเทศอังกฤษไปก่อนหน้านี้ด้วยแล้วก็พอมาล่าสุดอาจจะบินกลับมาไล่ๆกันกับน้องลิซ่าของเราก็ได้แล้วก็เลยนัดมาเจอกันแล้วคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยตอนแรกๆอ่ะแอดก็เข้าใจว่าโอปป้าแทยังหรือจะเป็นออปป้ากอมแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่จ้าพอดูดีๆเนี่ยนี่มันเจเจนี่อะไรอย่างงี้เจเจแน่ๆเลยนะจ๊ะเพราะน้องลิซ่าของน้องจะอยู่กับแก๊งคนไทยมากกว่าเพราะเพื่อนๆดูจากหางคิ้วดูจากจมูกทรงหน้าการใส่ต่างหูแบบนี้ซึ่งแอดไปดูใน IG ของ JJ เนี่ยก็ใส่ต่างหูเช่นกันนะจ๊ะส่วนสูงก็ใช่เลยน้องต้าหนึ่งของเราก็สูงอยู่แล้วนะจ๊ะเอ้ยมันแบบว่าเฮ้ยไปเจอกันได้ยังไงหรออะไรอย่างนี้เพราะว่า JJ Active ล่าสุดก็จะเป็นการ Active เกี่ยวกับงานนู่นนี่นั่นมากกว่าแต่พอไปดูใน IG Story เนี่ยเหมือนกินอาหารที่ไม่ใช่อาหารไทยเมื่อประมาณ 7-8 ชั่วโมงก่อนนะจ๊ะนี่มันเป็นไงแอดซอกแซกมากเลยไหมตอนแรกๆไม่รู้จะพูดอะไรแต่พอเราพูดไปพูดมาเราไปซอกแซกมาให้เพื่อนๆเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงนะจ๊ะว่าจะเป็น2คนนี้หรือจะเป็นอีกคนนึงก็คือคุณพอเช่นะจ๊ะจากวง Trinity หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจเพราะว่าก็เคยเจอกันเช่นกันนะจ๊ะทั้งต้าเหนิงพอเช่แล้วก็ JJ นั่นเองนะเพื่อนๆนะซึ่งรอบนี้แอดค่อนข้าง confirm ว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องเป็นน้องต้าเหนิงแน่ๆแต่น้องผู้ชายเนี่ย คือเห็นหน้าเกือบครึ่งนึงเลยอ่ะมันมีความ JJ สูงมากๆผมดำด้วยใส่หมวกด้วยแล้วส่วนสูงดูจากบุคลิกภาพต่างๆเนี่ยเป็น JJ พอสมควรเลยนะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงกันบ้างจ้าคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยจ้ะนอกจากว่าแอดมาซอกแซกให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะแต่ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยแสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยว่าเป็นต้าเหนิงกับ JJ หรือไม่เพราะว่าคลิปนี้มันสั้นแค่2วินาทีมากเอาวนลูปกันไปนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแบบสั้นที่สุดแล้วเท่าที่จะสั้นได้ก็คงถึงเวลาแล้วที่แอดจะต้องไปนะจ๊ะมาอัปเดตน้องลิซ่าล่าสุดประมาณนี้นะจ๊ะก็ได้เห็นน้องลิซ่าพักผ่อนแบบเต็มที่จริงๆนัดเพื่อนเที่ยวกันแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะก็ดีหน่อยน้องลิซ่าไม่เหงานะอยู่เกาหลีเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า YG ยังไงกับน้องลิซ่าของเราแล้วแต่ว่าแอดก็มั่นใจว่าน้องลิซ่าก็ no สน no care จ้าฉันมีเพื่อนทั่ววงการอยู่ประเทศไทยก็ได้อยู่ประเทศไหนๆก็มีเพื่อนอยู่วงการไหนๆเขาก็ต้อนรับอะนะ <laughs> เอาเป็นว่าแอดไปสักทีเดี๋ยวเพื่อนๆรำคาญนะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวนะจ๊ะบ๊ายบาย